สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ 7 เหรียญ แห่ง Devil นะคะ Strength นะคะ 9 ไม้เท้า นะคะ ด้านของการงานนะคะ ในช่วงนี้ของคนวันอาทิตย์นะคะ มีความขยันนะคะ เรียกว่าถึกอึดนะคะ แล้วก็อดทนนะคะนะผู้หญิงที่ สู้กับสิงโตนะคะ เรียกว่าคนเก่งนะคะ คนมีความสามารถนะคะ ในช่วงนี้การงานนะคะ มีความรับผิดชอบนะคะ เข้ามามากมาย แต่ก็ไม่เกินความสามารถของคุณนะคะนะเพราะคุณเป็นคนเก่งนะคะน่ารักและก็หวงแหนเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่ทำอยู่อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะนะเพราะความรับผิดชอบมันเยอะนะคะ แต่ยังไงก็เรียกว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะนะใครที่ว่างงานตกงานอยู่นะคะนะขึ้นเดวิลก็เรียกว่าอยากได้งานอยากได้เงินนะคะ ด้านของการเงินในช่วงนี้นะคะนะมีโอกาสได้เก็บได้ออมนะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ7 เหรียญนะคะนะธุรกิจที่ทำอยู่นะคะ เรียกว่ากำลังเก็บเกี่ยวผลผลิต หรือว่ากำลังมองนะคะนะมีโอกาส เก็บเกี่ยวได้เป็นเงินก้อนใหญ่ได้ในอนาคตนะคะนะทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะคำนวณการเงินแทบทุกวันนะคะ เรียกว่ารู้จักคุณค่าของการเงิน หรือใครที่ทำเกี่ยวข้องกับบัญชีนะคะ ในช่วงนี้ก็มีความละเอียดนะคะ แล้วก็รอบคอบดีนะคะ เกี่ยวกับการคำนวณเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ นะธุรกิจส่วนตัวก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ต้องเก็บต้องออมด้วยนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ใครหลายๆคนนะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรนะคะกลางค่ำกลางคืนนะคะ อยากกินอยากดื่มอยากเที่ยว อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานที่ทำมาเหนื่อยๆนะคะก้าวไม้เท้างานเยอะงานเหนื่อยนะคะนะความรับผิดชอบเยอะก็อาจจะอยากกินอยากดื่มนะคะ ก็มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องในสถานที่ตรงนี้นะคะนะก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับรายจ่ายที่ต้อง เขาเรียกว่าจ่ายเยอะได้ด้วยเหมือนกันนะคะเดวิลนะคะกิเลสนะคะหมดไปกับการริ้งการดื่มการ บางคนก็อาจจะหมดไปกับการพนันได้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ระวังจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบ หรือจะมีคนเข้ามาหลอกลวงได้นะคะนะเดวิลเข้ามาประกบตัวเรายังไงเราก็ต้องระวังนะคะนะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะไปเจอในสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนนะคะ แต่มันอาจจะเป็นความรักที่ ผ่านมานะคะ แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยนะคะ นะส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ยังต้อง ประคับประคองกันไปนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภได้นะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข7 5 8 9นะคะ7589นะคะ ต่อไปนะคะคนจันทร์ อุ้ยขอโทษค่ะ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์นะคะอัศวินเหรียญนะคะ นะมีโอกาสที่จะได้รับโชคนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะใครที่รอคอยการเงินอยู่นะคะหรือใครบางคนนะคะมีดวงลงทุนด้วยนะคะเกี่ยวกับการทำธุรกิจในช่วงนี้นะคะใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนะคะ นะบางคนมีโอกาสได้รถใหม่นะคะอยากได้รถใหม่อยากเปลี่ยนรถใหม่นะคะมีโอกาสที่จะได้สมหวังนะคะในความตั้งใจนะคะนะบางคนอาจจะรีไฟแนนซ์ใหม่นะคะก็ได้ด้วยนะคะเดินทางในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภนะคะในขณะเดินทางเสี่ยงโชคไว้บ้างนะคะ นะยวดยานพาหนะจะให้โชคนะคะ10ไม้เท้านะคะงานเยอะนะคะความรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะนะคะนะงานทางด้านประเภทโกดังหรือว่างานโรงงานใหญ่ๆนะคะพวกนี้นะคะงานเยอะมากนะคะบางคนยกของหนักๆได้ด้วยนะคะ The Emperor นะคะความเข้มแข็งความแข็งแกร่งนะคะนะความมุ่งมั่นนะคะนะดวงเขาเรียกว่าดวงลงทุนนะคะนะThe Emperor นะคะนะดวงยิ่งใหญ่นะคะเรียกว่ามีโอกาสได้ลงทุนนะคะเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะคะในช่วงนี้นะคะรวมทั้งนะคะใครบางคนมีโอกาสเดินทางได้ด้วยนะคะเกี่ยวข้องกับเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศงานทางด้านต่างชาติโดดเด่นด้วยนะคะหรืองานทางด้านประเภทหน่วยงานราชการนะคะนะทหารตำรวจนะคะความรับผิดชอบเยอะนะคะแต่ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ5เหรียญนะคะมีดวงใช้จ่ายเงินเป็นก้อนนะคะก็เรียกว่าบางคนก็อาจจะมีการซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่ก็ต้องเสียเงินนะคะนะเรียกว่ามีดวงลงทุนหรือว่าเกี่ยวข้องกับการลงทุนได้ด้วยนะคะได้เงินมาก็เสียนะคะนะบางคนนะคะมีเขาเรียกว่ารายจ่ายที่รออยู่นะคะแต่ เขาเรียกว่า ใช้จ่ายออกไปแต่มันก็ค่อนข้างจะ ทุกอย่างนะคะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะนะไม่ได้ เรียกว่ารายจ่ายที่เราจำเป็นต้องใช้นะคะนะมันเป็นเกิดประโยชน์มากกว่านะคะนะถ้ามองโดยภาพรวมนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่เป็นโสดมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ เป็นได้ถึงต่างชาตินะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะเป็นคนในหน่วยงานราชการนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภได้ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข0045นะคะ0045นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคาร5เหรียญการเงินนะคะ นะมีรายจ่ายมารออยู่หน้าประตูนะคะ คนวันอังคารนะคะ ใบบินใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟค่าโน่นค่านี่นะคะนะเรียกว่ารายจ่ายนะคะนะ5เหรียญนะคะ หรือบางคนมีโอกาสใช้จ่ายเงินเป็นก้อนได้ด้วยนะคะ นะต้องรัดเข็มขัดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินใครบางคนก็อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ การหยิบการยืมนะคะ หรือเรียกว่าเกี่ยวข้องกับ หน่วยงานราชการได้ด้วยนะคะจัตริกนะคะนะความเกี่ยวข้องกับราชการนะคะ หรือบางคนก็อาจจะไปทำบัตรประชาชนไปต่อทะเบียนไปต่อประกันอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โอ้ยแต่คุณก็ดวงดีนะคะ10เหรียญนะคะนะใครบางคนนะคะ เดือดร้อนเรื่องการเงินนะคะ อยากกู้อยากยืมนะคะ ความสำเร็จนะคะ10เหรียญ จัตริกนะคะนะเกี่ยวข้องกับ เอกสารเกี่ยวข้องกับการกู้การยืมนะคะ หรืออยากจะซื้ออยากจะขายอยากจะแลกเปลี่ยนนะคะ ใครที่กำลังเดินเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะเกี่ยวข้องกับการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ เรียกว่าจะ ได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่ได้ด้วยนะคะนะใครที่รอคอยการเงินอยู่นะคะ1ดาบนะคะ การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะก็เรียกว่าความสำเร็จนะคะ ส่วนทางด้านของ การงานนะคะนะในช่วงนี้นะคะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ เรียกว่าการเงินดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ หมายเลขบัตรประชาชนนะคะ รวมทั้งบ้านเลขที่นะคะ จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข5101นะคะ5101นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธนะคะ จัตริกนะคะความละเอียดความรอบคอบนะคะในช่วงนี้นะคะจะทำอะไรนะคะขอให้ใช้ความละเอียดนะคะแล้วก็รอบคอบนะคะสติปัญญานะคะนะในช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการได้ด้วยนะคะ นะเกี่ยวข้องกับบางคนก็อาจจะไปทำบัตรประชาชนไปต่อทะเบียนไปต่อประกันอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยนะคะนะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะนะอาจจะต้อง มีโอกาสเดินทางนะคะไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆนะคะที่เราได้เคยไปมาแล้วนะคะก็มีเขาเรียกว่าจะได้เจอเพื่อนเก่ามิตรเก่านะคะ ด้านของการงานนะคะจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมานะคะใครที่มีการงานธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะก็ธุรกิจไม่เงียบเหงานะคะ นะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำบุญนะคะไปวัดไปสวดมนต์ไปปฏิบัติธรรมนะคะไปขอพรนะคะได้ด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะคนวันพุธจิตใจดีงามนะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ Devil นะคะ นะ Devil นะคะขึ้นมาในช่วงนี้ก็เรียกว่า ใครที่ว่างงานตกงานก็อยากได้งานอยากได้เงินนะคะ Devil เป็นไพ่กิเลสนะคะ นะแต่ถ้ามองโดยรวมแล้วนะคะนะก็มีโอกาสที่จะ คนวันพุธในช่วงนี้นะคะใครบางคนอาจจะ มีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ สถานที่อโคจรได้ด้วยนะคะกลางค่ำกลางคืนนะคะตามผับตามบาร์ได้ด้วยนะคะนะหรือว่า มี Devil ขึ้นมาก็ต้องระวังอาจจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบนะคะนะไม่อย่างหนึ่งก็อย่างหนึ่งเราก็ต้องระวังนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะคนที่เป็นโสดนะคะก็อยากมีกิ๊กอยากมีคนคุยด้วยมันเหงานะคะนะ Devil นะคะนะก็อยากจะเขาเรียกว่าอยากมีคนที่ถูกอกถูกใจมีโอกาสได้เจอกันในสถานที่อโคจรนะคะกลางค่ำกลางคืนนะคะก็ได้ด้วยแต่มันอาจจะเป็นความรักที่ ผ่านมานะคะแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยนะคะ นะใครที่โกรธกันเคืองกันมาก่อนหน้านี้มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมา U-turn return กันใหม่นะคะนะก็หาเวลาช่วงนี้จังหวะนี้นะคะขอโทษกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสด นะคะก็อย่างที่บอกนะคะมีโอกาสเจอกันในสถานที่อโคจรนะคะอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะเจอกันแบบ กระทันหันนะคะแล้วก็เป็นความรักที่ผ่านมานะคะแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภได้นะคะ บัตรประชาชนนะคะจะให้โชคหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะใครที่มีโอกาสเดินทางไปวัดนะคะเสี่ยงเซียมซีนะคะเอาเลขจากเซียมซีมาเสี่ยงโชคได้นะคะนะ The Hierophant นะคะเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข1655นะคะ1655นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสสองไม้เท้านะคะนะการมองการไกลนะคะการมองไปถึงอนาคตนะคะมองไปถึงวันข้างหน้านะคะนะในช่วงนี้นะคะงานทางด้านประเภท สินค้านำเข้าส่งออกนะคะระหว่างประเทศนะคะนะหรือประเภทการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะนะก็ส่งผลดีนะคะนะจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษาต้องมีบัดดี้นะคะนะบางสิ่งบางอย่างเราทำคนเดียวไม่ได้นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีเข้ามาให้นะคะใครที่ว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานอาจจะมีคนชักจูงนะคะหรือแนะนำนะคะไปทำงาน ชี้แนวทางให้เรานะคะก็ได้ด้วยบางคนอาจจะเป็นเพื่อนนะคะนะบอกโอกาสดีๆเข้ามานะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันในช่วงนี้นะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์กินเยอะทานเยอะนะคะกินเขาเรียกว่าอาหารเต็มโต๊ะนะคะนะอาหารอย่างเดียวกินไม่ได้ทานไม่ได้นะคะระวังโรคอ้วนด้วยนะคะ5ดาบนะคะจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะต้องฟังคนอื่นบ้างนะคะ นะเพราะว่าในช่วงนี้คนวันพฤหัสค่อนข้างจะดื้อนะคะเอาแต่ใจตัวเองนะคะความคิดของตัวเองต้องเป็นใหญ่ต้องเป็นที่หนึ่งนะคะยังไงเราก็ฟังคนรอบข้างบ้างนะคะนะมีสองไม้เท้าก็เขาเรียกว่าต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษานะคะนะบางสิ่งบางอย่างเราคิดคนเดียวไม่ได้นะคะ นะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะระวังเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะนะเราอาจจะโดนเพ่งเล็งนะคะจากเพื่อนร่วมงานนะคะถ้ามีเหตุการณ์ก็ขอให้เราเงียบนะคะขอให้เรานิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ The Death นะคะนะมีดวงเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะใครที่มีปัญหาอยู่นะคะก็มี The Death มี5ดาบนะคะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าจุดหักเหแต่ยังไงคุณก็จะได้งานใหม่ได้ที่ใหม่มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะในช่วงนี้นะคะคนวันพฤหัสนะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายนะคะหรือมีโอกาสได้รับข่าวคราวการตายของใครนะคะมีโอกาสได้เดินทางไปร่วมงานศพนะคะหรือบางคนก็ไปทำบุญลงศพก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะในช่วงนี้รายจ่ายเยอะนะคะนะอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมนะคะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ นะบางคนเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะส่วนทางด้านของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็ยังเป็นความรักที่ ยัง ต้องประคับประคองกันไปนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ อายุของคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข2153นะคะ2153นะคะ ต่อไปนะคะคนศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์ The Lover นะคะ เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ ในช่วงนี้คนวันศุกร์พูดเก่งคุยเก่งเจรจาเก่งนะคะคำพูดมีเสน่ห์นะคะนะจะพูดจะคุยนะคะ จะติดต่อจะเจรจานะคะ อะไรกับใครในช่วงนี้นะคะนะก็เขาเรียกว่าคำพูดจะประสบผลสำเร็จนะคะนะด้านของการงานนะคะ มีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ The Magician สมองดีนะคะ บางคนก็ทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างในเวลาเดียวกันนะคะ นะก็ บางคนก็กำลัง คิดอยากจะค้าขายทางโลกออนไลน์หรือใครที่ทำอยู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้ โลกออนไลน์ขายดีนะคะนะคุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนช่างเขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารนะคะนะพูดแบบฟังแล้วมันคนฟังแล้วก็จะอินกับเราไปด้วยนะคะนะคุณเป็นคนเก่งบางคนนะคะ อยากจะผันตัวมาเป็นหมอดู sixth sense ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะ ใครเป็นหมอดูก็ทำงานก็ค่อนข้างจะแม่นยำด้วยนะคะนะคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่า มี sixth sense นะคะเขาเรียกว่ามี sixth sense ที่ติดตัวมาด้วยนะคะนะใครอยากผันตัวมาเป็นหมอดูนะคะ ลงมือทำได้ หรือใครที่คิดอยากจะค้าขายออนไลน์นะคะนะก็ทำได้นะคะ9ถ้วยนะคะ อาหารการกินกินเยอะทานเยอะอุดมสมบูรณ์นะคะ ระวังโรคอ้วนน้ำหนักตัวนะโอ้โหดวงดีคนวันศุกร์10เหรียญนะคะนะ10เหรียญจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์การซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ จะได้รับข่าวดีธุรกิจส่วนตัวจะมีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ เงิน เก่าหมดเงินใหม่มานะคะ การเงินหมุนเวียนได้ดีนะคะ คนศุกร์ในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองนะคะ ก็มีโอกาสได้ไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะ กับคนรักกับคนในครอบครัว นะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสบางคนเพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอเพิ่งจะปิ๊งนะคะ อยู่ในห้วงของความรักนะคะ บางคนนะคะ เจอกันทางโลกออนไลน์นะคะ โลกโซเชียลได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์บ้านเลขที่จะให้โชคนะคะ ส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลข6190นะคะ6190นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ โหก็วันเสาร์8ดาบนะคะใครหลายๆคนนะมีเขาเรียกว่ามีความเครียดนะคะนะกังวลใจบางสิ่งบางอย่างกังวลใจเกี่ยวกับด้านของการงานหรือว่าเครียดนะคะ เกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะระวังสุขภาพนะคะมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะนะบางคนปวดตามเนื้อตามตัวนะคะปวดหัวไมเกรนสายตานะคะพวกนี้นะคะก็ได้ด้วยหูแหงแมนนะคะระวังเจ็บป่วยไม่สบายนะคะคนวันเสาร์นะคะ นะต้องดูแลสุขภาพนะคะเกี่ยวข้องกับ บางคนนะคะมีโอกาสถึงขั้นผ่าตัดได้ด้วยนะคะใครที่ กำลังวางแผนนะคะเกี่ยวกับการ สุขภาพนะคะนะต้องเขาเรียกว่า แบดดาบแฮงแมนนะคะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะหรือหมอนัดก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพนะคะปวดหลังนะคะบางคน ผ่ากระดูกสันหลังก็ได้นะคะนะลำไส้นะคะแป้งเบาหวานน้ำตาลนะคะโรคกรรมพันธุ์นะคะเกี่ยวข้องกับ เข่านะคะปวดเข่าผ่าเข่าก็ได้นะคะนะก็ต้องเรียกว่าต้อง ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ นะด้านของการเงินรายจ่ายเยอะนะคะอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้นะคะบางคนนะคะหรืออาจจะต้องนำของเก็บของเก่ามาแปรเปลี่ยนเป็นการเงินมาขายมาจำนองจำนำก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะด้านของการงานนะคะใครที่ทำงานเป็นลูกจ้างประจำนะคะบางคนมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรียกว่าจุดหักเหได้ด้วยนะคะ นะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยากออกงานอยากย้ายงานนะคะ นะมีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่ามิตรเก่านะคะมีโอกาสกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะนะไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราได้เคยไปมาแล้วนะคะนะก็เขาเรียกว่าจะได้เจอเพื่อนเก่าๆมิตรเก่าๆนะคะ ญาตินะคะเก่าๆได้ด้วยนะคะสเตรนนะคะความเข้มแข็งความมุ่งมั่นความอดทนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะเขาเรียกว่าคุณก็พยายามที่จะอดทนนะคะนะผู้หญิงที่ คือเรียกว่าคนเก่งนะคะสเตรนนะคะถึกอึดอดทนนะคะทุกอย่างต้อง ผ่านพ้นไปให้ได้ทุกอย่างต้องเขาเรียกว่าต้องผ่านพ้นไปด้วยความ อดทนของเรานะคะนะยังไงคุณก็สู้ได้นะคะยังไงทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นนะคะอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะแต่ทุกอย่างนะคะจะค่อยๆดีขึ้นนะคะด้วยความสามารถนะคะสเตรนนะคะ นะถึกอึดอดทนนะคะหรือบางคนนะคะเรียกว่าความรับผิดชอบเยอะมากนะคะในช่วงนี้นะคะนะเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวเกี่ยวข้องกับ รายจ่ายนะคะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าความรับผิดชอบที่อยู่กับเรานะคะ นะในช่วงนี้นะคะ การเงินนะคะก็ต้องรัดเข็มขัดนะคะอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมได้ด้วยบางคนโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะใครที่โกรธกันเคืองกันมาก่อนหน้านี้นะคะนะก็ลดลงมานะคะคนวันเสาร์นะคะค่อนข้างจะแข็งนะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงอาจจะก็เรียกว่าข่มคนรักข่มคู่ครอง นะคะชอบขุดคุยเรื่องเก่ามาพูดนะคะแปดดาบแฮงแมนนะคะนะจากขุดคุยเรื่องเก่าๆมาพูดมาคุยนะคะ นะพูดซ้ำแล้วซ้ำไปซ้ำมาหรือบางคน ถึงขั้น ท้าเลิกท้าหย่าได้ด้วยนะคะนะก็ในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดมาคุยกันใหม่นะคะขอโทษกันนะคะมี6ถ้วยก็เรียกว่า จะมีโอกาสมาพูดมาคุยมา U-turn return กันใหม่นะคะต้องลดลงมานะคะความแข็งนะคะนะก็ ขอโทษกันนะคะ จะมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันนะคะส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะคนโสดก็อาจจะช่างเลือกนะคะบางคนเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวจะโฟกัสเรื่องการงานและก็การเงินนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ วันนี้โชคลาภไม่โดดเด่นนะคะ นะจะได้จากน้ำพักน้ำแรงนะคะส่วนใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข8 2 6 8นะคะ8 2 6 8นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดตั้ง7วันเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ